อือหือ Don't. อือหือ ไม่ใช่ลักษณะนะคะ ถ้า is am are like is am are ที่ใช้คู่กับ like แปลว่าเหมือนค่ะ เพื่อนของเธอเหมือนช็อกโกแลตไหม ตรงนี้เราไม่ได้ต้องการคำว่าเหมือน เออช่วยฟังด้วยค่ะ ถ้า is am are ใช้กับ like แปลว่าเหมือนนะคะ มันจะแปลว่าเพื่อนของเธอเหมือนช็อกโกแลตไหม ตรงนี้เราต้องการคำว่าชอบค่ะ นะคะเราไม่ได้ต้องการคำว่าเหมือน ชอบไหม เพื่อนกี่คนคะ โอเคค่ะ Choose อือฮึถาม does ก็ตอบ does ค่ะ Yes โอเค What's this? เอาภาษาไทยมาเลย แล้วก็เอาแปลไทยเป็นอังกฤษไปเลยค่ะ ไม่งั้นเราจะมีสิทธิ์ผิดไง เธอชอบกินอะไร เวลาแปลแปลจากคำนามหรือคำสรรพนามเลยค่ะ จะได้ภาษาไทย อือฮึราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่พูดว่าไง Yes. How ก็ how สิคะ ก็กด how เลย Very good ไม่ต้องไป what ค่ะ กด how เลยค่ะ H O W how ค่ะ Yes ถูกต้อง กดเลยค่ะ Yeah. อือหือ What do you like to eat?
Are you cold? Is the music loud? ต้องเร็วค่ะ ต้องเร็วนะ Again. กระชากไปอะค่ะ แล้วไม่ยังไม่ต้องรีบปล่อยเมาส์ค่ะ ไปถึงแล้ว ถ้ามันโดนดึงไปแล้วค่อยปล่อย ถ้ามันยังไม่โดนดึงไปก็ดึงใหม่ค่ะ Is the music loud? เดี๋ยวครูทำให้ดีกว่า ไม่งั้นไม่ได้ไปไหนละ เดี๋ยวครูทำให้เนาะ แล้วก็ช่วยอ่านแล้วช่วยตอบด้วยนะคะ How expensive is the book? When do you take a shower? Is the music loud? Does your friend like chocolate? She, what do you like to eat? Apples. Where is the bus stop? Next ค่ะ Next คือคอนะคะอันนั้น Next to the library. Okay, do you have cat? Are you cold? Very good. Okay, your turn now. Final round. What is this question? ดูลูกดี ไม่ดูเลยอ่ะ เดี๋ยวก็โดนประตูหนีบหรอก
แล้ว
เธอมองเข้ามา เธอต้องมองออกไปดิ What is this? When is your birthday? Yeah, tell me. When? Yeah, when? Very good. Very good. Yes. เดี๋ยวครูขอปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ปล่อยเมาส์แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่งั้นเน็ตมันจะไม่ค่อยดี โอเค How tall are you?
You ใช้อะไรคะ Be ไม่มีค่ะ Play เป็นกริยาหรือลักษณะ ถ้ากริยาใช้ do does did ค่ะ แล้ว you ใช้อะไรคะ Do หรือ does คะ you อะ I you we they ใช้อะไรคะ โอเค good. Do you play pool? Yeah, do สิคะ ก็ do ก็ do สิคะ Very good. Do you play pool? ถาม do ตอบ do เลยค่ะ Very good. ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ที่ไหนพูดว่าไง Where ก็กด where เลย ที่ไหนก็คือ where เธอรู้สึกร้อนไหม รู้สึกตัวไหนได้คะ Good. Good. Smith. อือหือ The blue ones, yes. Very good. หรือว่า time is it ก็ได้อะ Color แปลว่าสีค่ะ ร้อน